สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ ผมพาพี่น้องครับมาเบิงสวนเกษตรผสมผสานครับซึ่งอยู่แถวพุทธมณฑลสายหานะครับระหว่างสายหากับสายหก มื้อนี้ครับมีโอกาสดีนะครับได้มาเยี่ยมสวนเพิ่นครับสิพาพี่น้องไปเบิงครับว่าสวนเพิ่นเป็นยังไงไปเลยครับพี่น้องไปเบิงน้ำกัน อ้าวสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เป็นยังไงครับเนี่ยขับรถผ่านมาหลายเที่ยวแล้ว
ครับ
กำลังมาเห็นเนี่ยครับกำลังอยากเข้ามาเบิ่งมื้อนี้นี่โอกาสดี
โอ้กำลัง ตัดหญ้าอยู่ครับตัดหญ้า หก
โอ้
หน้าฝนมันจะหกแน่ครับผม
ครับ
เอ้ยตัดหญ้าสนุกวะ
ปลูกหยังแน่ล่ะครับนี่ในสวนเนี่ย
ห้วยหลายแนวอยู่เด้
ฮะ
หลายแนวหลายแนว
หลายแนว
มี ต้นสัก ก็ บักแข้งบักหยังนี่ละผักขี้เหล็ก
ครับ
คาเนี่ยมันจะหกมันจะเดี๋ยวว่าใครเห็นดอก
โอ้ปลูกปลูกกันเขาเอิ้นว่าปลูก
เออ
ผักสวนผสม
ครับแล้วก็มีพวก ผักหวานผักหวานบ้านผักหวานปลาบ้านเฮานี่ละ
ใส่ใส่ผักหวาน
เนี่ยเนี่ยครับเนี่ย ผักหวานมันจะอยู่ตรงสี่แหละครับเนี่ยผมจะปลูกไว้
โอ้นี่ต้นโอ
โอ้ผักห้วานครับผักหวาน
อันนี้ผักหวาน
ครับก็มีบักฮวงบักฮวงเนี่ยบักฮวงนี่ก็กำลังสิเป็นหมากเป็นหยังกำลังสิได้กิน
โอ้นี่ผักฮุ้งครับพี่น้อง
ครับอันนี้ผักขี้เหล็กบักแข้ง
เออ
ครับแล้วก็นี่แล้วผมก็ได้ปลูกไว้จังซี่ละเนี่ยเนี่ยผักหวานเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย
ครับ
มีเนี่ยเนี่ยเบื้องมันนี่มีสุดต้นดอกเนี่ยเห็นบ่มันนี่สิงามตัว
เออ โอ้
ไต่จังซี่มันสิงามเด้
เอาเป็น
ผักหวานไต่ปลูกไต่ขี้เหล็กลองเบิ่ง
สวนนี่มันอยู่เขตใดครับสวนเนี่ย
อันนี้อยู่แถววัดสำโรง
ฮะ
นครชัยศรีนครปฐมครับ
โอ้นครชัยศรีนครปฐม
ครับผม
เออ
มีปลูกต้นพะยุง
ต้นพะยุงก็ปลูก
ครับต้นพะยุง ต้นพะยุงนี่ก็ปลูกไว้ต้นพะยุง อันนี้ก็ต้นมะค่าม่วงครับปนกันไป
ต้นยังก่อน
ต้นมะค่าต้นมะค่า
ต้นบักคา
เออต้นมะค่าบ้านเฮาไหมผู้เฒ่าบนต้นมะค่าไหม
โอ้ต้นบักคา
พวกนี้มันเป็นไม้ไม้เศรษฐกิจนะ
โอ้ไม่เศรษฐกิจ
ครับนี่ครับผักหวานนี่ผักหวานผักหวานนี่
ใส่ผักหวาน โอ้นี่ผักหวานเพิ่นครับ
เอาพ่อมา ครับผักหวาน
ปลูกจักต้นแล้วครับผักหวานเนี่ย
ผักหวานนี่หัววันที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าต้นอยู่ติ
ยี่สิบกว่าต้น
ครับยี่สิบกว่าต้นที่ได้ยี่ดอกผักหวาน
ครับ เอาย่างไปเบิ่งน้ำเพิ่นครับโอ้ย
ครับแล้วก็มีบักทั่ว อันนี้ผมปนกับผักหวานเนี่ยบักทั่ว
โอ
ครับตะไคร้พะยุงไว้ที่แหละครับ
้ ปลูกเบิดซุแนวตัวเนี่ย
ปลูกบัตสุแนวครับ นี่ ต้นมะข่าเอาต้นนี้งามนี่ งาม
อืม
นี่ก็ยางหน้ามูนี่ก็ยางหน้าหรือว่าต้นยาง
อันนี้อันนี้ต้นยางนะ
เออยางหน้านะยางหน้าน้ำผู้สานี่แม่นเบิดนั่นแหละครับน้ำผู้สา
เอา แล้วแล้วในสานี่ปลูกยังครับเนี่ย
ในสานี่ก็ปลูกผักบุ้งแหละครับโอ้โมแมนมันเกิดเอง
โอ้มันเกิดเอง
เออครับปลูกผักบุ้งไปปลากิน
โอ้ ครับ
ครับก็มีบัวมีหยังไปงั้นแหละครับ
อันนี้คือคือเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงยังไงในสาเนี่ย
ครับ อันนี้ ในสานี่ก็ขาดตะแคร่
ฮะ
ขาดตะแคร่นะครับเด้อเพราะว่ามันมีบัตสุป่า
โอ้
ป่าธรรมชาติป่าหยังก็โล่งเนี่ยแต่ว่าแขผมว่าผมย่าน
ครับ
ครับ
โอ้
แต่มีบักพริก นะครับบักพริกมื้อนี้ก็ปลูกปนกันไปแน่ต้นสักต้นไหนตายก็มาปลูก
ครับ
แถวจังสันก็เป็นต้นสักต้นหยังไปนั่นแหละน้ำแดงน้ำเดือนไป ปลูกไว้กัน
โอ้ปลูกสูแนว
ครับมันอยากหกแน่มันหนาฝนนะ
ครับ
มันบ่ได้ตัดแต่ว่าผักขี้เหล็กนี่กินบ่หัดบ่ไหวดอกผักขี้เหล็ก
โอ้ปลูกต้นต้นผักขี้เหล็กเนี่ย
ยอด โอ้ขี้เหล็กนี่ก็ประมาณ ว่ามันที่ สิบกว่าต้นอยู่ที่เหรอสิบกว่าต้นนั่นล่ะปลูกหลายแล้ว อันนี้ก็บักบักบักบวบครับบักบวบบ้านเฮานั่นล่ะ
โอ
ป้ลูกไว้พี่น้องถ้าเทียผู้ใดมากก็ถ้าเทียเขาเจ้าอยากเลยเพราะเจ้าเขาเจ้าเก็บ หมากเก็บยอดเก็บดอกไปกินนี่เด้หมากมันก็เริ่มมีแน่
โอ้
นี่เด้แต่ว่ามันก็ นั่นแหละมีเรื่อย แนวกินมานี่ก็คือว่าได้กินรถ
ได้กินเบิดซุแนว
ได้เก็บครับได้เก็บแนวกินเมียบ้านเมียซอง เนี่ย
โอ้นี่ครับพี่น้องบวบ
จังเสียครับบวบมันก็ ธรรมชาตินะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันก็สิหน่วยบ่งามคือเขาเจ้าดอกนั่นน่ะของเขา
โอ้นี่คือเฮาปลูกแบบธรรมชาติ
ครับธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยัง แบบธรรมชาติไปเลย
โอ
แบบบ้านๆเฮาไปเลยนะ
้ ครับ
มีแต่หญ้าเงี้ยมุยุงมุนี่เขาใส่มีขี้ไก่ก็มาใส่ใส่เลี้ยงไก่น้ำก็มาใส่ใส่
เนื้อที่จักจักไรจัก
มันมันมันเนี่ยที่อยู่นี่มันสองร้อยห้าสิบห้าตารางวาเด้
เอ้า
มันบ่หลายเด้
มันคือกวางเลยครับสนะ
ก็คือว่าเฮา มันก็พอดีแหละแต่เฮ็ดใหญ่กว่านี้หลายมันก็ ยากนะเมีย
อืม
ซ้ำนี่แหละ ไปเรื่อย
ครับ
ๆแต่ว่าขันมีหลายก็อยากได้หลายดอกบ่มีเงินซื้อ
โอ้
เว้าซื่อๆซะ
ครับ
ไปสู่ต่อไปอยู่ละ
แล้วต้นอันนั้นต้นต้นสักแม่นบ่
ครับต้นสักนี่ครับต้นสัก ต้นสักว่ามันสิบ่ใหญ่เดิที่แรก
เออ
เอามาปลูกเนี่ยต้นน้อยๆนึงปลูกพี่เลี้ยงนำว่าซั่นว่า
ครับ
พี่เลี้ยงส่งสิบ่ไหวแล้วแต่ว่าเพิ่นมันดันขึ้นมา
อืม
สูงอะนะ นี่ ไง ต้นนี้ก็จะจำบ่ผิดก็อยู่ประมาณเจ็ดเจ็ด เจ็ดเดือนหรือจังไดน่ะเจ็ดแปดเดือนบ่รู้จำบ่ผิดเด้อนี่เด้อ
โอ
ครับแต่จำบ่ผิดเลยประมาณนี้แหละผมว่า
้
มาปลูกพร้อมกับพร้อมไล่ๆกันแหละกับต้นพะยุงนี่ไหม
โอ้นี่ต้นพะยุง
ต้น ครับต้นสักนี่ที่ปลูกก่อนประมาณจักอ่า อยู่ประมาณน่ะ ประมาณจักเดือนบ่หรือต้นสักที่ปลูกก่อนแต่ว่าต้นพะยุงนี่ผม
โอ้
เอามาลงที่หลัง
ครับ
แม่นเบิดเลยพะยุงเบิดเลยนี่กำลังงามกำลังสัดขึ้น
โอ
มื้อนี้มันห้ญ้ามันหญ้ามันจะหกนะมื้อนี้ว่างก็เลยพาแม่บ้านมาตัดหญ้าซั่นเด้
โอ้
อยู่คนละมุมบกบวบก็หลาย
ครับ
กินบ่ทันดอก บกบวบยอดเยือดก็หลาย ให้พี่ให้น้อง
ว่าไงว่าในในในสวนนี่ปลูกเบิดซุแนว
ปลูกเบิดซุแนวครับปลูกเบิดซุแนวมีเรายงเรากินเบิด ก็ผักต้นบักม่วงทั้งบ้านเฮาก็ปลูกไว้อยู่ก็มี ต้นผักกระโดนหมู่นั่นทั้งทั้งพุ่นก็เป็นผักกระโดน
เออ
มันต้องโดนผักติ้ว
ครับ
ผักติ้วก็มีอยู่แนวคนอีสานเนาะครับเนาะก็ต้องกินอาหารอีสานพื้นบ้านเฮาแหละ
มีมีความคิดจังไดครับจังจังได้มาปลูก
มันคือว่าจังซี่
คือคือปกติเขาสิซื้อที่เฮ็ดเฮ็ดบ้านนะ
ใจ ใจจริงนี่ผมผมก็อยากไปเฮ็ดอยู่บ้านนอกเนาะแต่ว่ามันแหงบ่มีเวลาสิไปนะ
ครับ
บ่มีเวลาสิไปแล้วบัดนี้โชคดีมาพ้อที่หม้องนี้ก็เลยเอาหม้องนี้ล่ะใกล้ๆเนี่ยเฮาก็พอได้ใกล้ลูกเนี่ยเฮ็ดงานเนี่ยจังซี่นะแล้วก็มีเวลาเฮ็ดปลูกแบบลักษณะบ้านนอกเฮาอะนะ
ครับ
ครับเป็นซั่นเลยเลยคิดอยากเฮ็ดลองเบิ่งหั้นนะหาเที่ยบัดไปอยู่อีหลีมันสิได้เฮ็ดได้
อืม
ครับมันสิได้เก่งมันสิได้แข็งได้สู้แดดได้แน่น้อยนะมีแต่พ่อแต่แม่เพิ่นสู้เนาะ
ครับ
เฮาก็บ่เคยสู้จักเที่ย
โอ้
ทั้งพุ่นก็นั่นสิย่างเบิ่งทั้งพุ่นบ่สิพาไป
ไปย่างไปเบิ่ง
นี่มีมีไผอีหุ่มมี
เอาพี่น้องติดตามเพิ่นไปครับ
นี่นั่นแต่ว่า
ลืมถามซื้อครับซื้อซื้อ
ผมผมคำนวณครับคำนวณสลาครับ
โอ้พญาคำนวณ
ครับ
โอ
ครับบ่บ่เอิ้นพ่อใหญ่ก็ได้เด้อครับ
้ เอาลืม
นี่บางเทีมันก็เกิดกอเขาเนาะครับเนาะ
เออ
กอเขากอเขามันก็มานำเวลาเฮาเอาถ้าเขาไว้ไก่เขามันไปขี่ไก่เขาก็มากวดกวด
ครับ
ใส่ครับกวดกวดใส่
อืม
สีมันก็
โอ้บรรยากาศสวนเพิ่นนี่
ครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
มันก็ใบซักห่างนี่เบิดละต้นนี่ทั้งนี้
นี่ฮอดต้นบักแข้งครับพี่น้อง
มีมีเบิดครับปลูกไว้
นี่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 บักบักแข้งนี่พี่น้องคือสิเคยเห็นนะครับ
กำลังกำลังงามกำลังงามเนี่ย
เออ
ไปตูไทยใบตะเภาหมู่นี่ก็มีอยู่มันหกครับมันหกเนี่ยผักหวานมันก็สิรียุ่งสิละ
ครับ อืม
เนี่ยผักหวานนี่มันก็ดีเออผักหวานต้นน้อยมันนี่นี่
โอ้นี่ผักหวาน ลี่ยงสิเลยดิ
นี่รียุ่งสิบ่ทันได้เกินอันบ่ทันได้นั่นหญ้านะปนกันกับข่าตะไคร้ไปจังซี่ละหกๆจังซี่ละบ่ทันได้ทางหญ้าทางหยังอะนะ
อืม ครับ
ครับคันคันแวะมาทางนี้ทางนี้แน่น้อยก็สิเป็นที่เป็นแนวนี้อันนี้ผักหวานผักหวานบ้านเฮาเนาะนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าผักหวานบ้าน
โอ้ โอ้นี่ผักหวานหวาน
เออผักหวานบ้านผักหวานบ้านให้ต้นสัก
เอ อ
นี่ผักหวานบ้านนี่นี่ผักหวานบ้านวนผักหวานป่าอันนี้ก็ลวกกินได้
อืม ครับ
อันนี้อันนี้ก็ผักผักชะยา
ฮะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าผักชะยาส่วนว่าแต่ว่าอย่างนี้แต่เขาเจ้าเอิ้นว่าว่าผักชะยาแต่ว่าเอายอดไว้ลวกไว้ยังครับ
อืม
นี่ก็ปลูกปนกันกับนี่ล่ะ
ปลูกวัดสุแนวตัวนี้
ครับปลูกเบิดครับปลูกเบิดอันนี้ต้นต้นสักต้นนี้พระเอกงามกว่าหมู่เลยในสวนปลูกพร้อมกัน
โอ้
งามกว่าหมู่เลยมีค่ามีหยังสิล่ะครับ
เป็นเป็นเป็น
ปนกันไป
คือว่าไงว่าที่ที่ประมาณเอ่อ
สองร้อยห้าสิบห้าตารางวา
สองร้อยห้าสิบห้าตารางวา
ครับผม
ก็สามารถปลูกพืชผักได้เต็มเต็มที่เลย
แมนแมนครับแมนครับปลูกได้เลี้ยงปลาได้
ก็สิบ่หวัง
ปลูกได้
สิบ่ซื้อกินเลยตัวเนี่ย
ก็อันบ่มีก็ซื้ออยู่ครับแต่ว่าขันมีก็อันเฮามีเฮาก็บ่ซื้อเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ซื้อตะไคร้แล้วยังกี่ไร
เออ ครับ
ตะไคร้นี่บ่ได้ซื้อแล้วใบอันไอ้ตะไคร้กับอันไปตู้บ้านบ้านเฮา
ครับผม
บ่ได้บ่ได้ซื้อ ไปไปตู้บ้านบ้านเฮาอยู่อย่างง่ายมันมีต้นแค่มันก็
เออ
ต้นแค่นี่หมากเอาเอาหมากมันมาหว่าน
โอ้นี่นะ
ครับอันนี้สังเกตได้ง่ายเด้ลองผมปลูกต้นสักผมสิปลูกต้นพริกความเด้
เอาเป็นยังคือ
มันสิปลูกปลูกขึ้นมานํกันเวลาต้นสักต้นต้นสักที่ใหญ่ก็ได้กินบักพริก
โอ
ครับ
้
ผมเบิ่งนำอาจารย์คำเดืองเขาเจ้าพาเฮ็ดใน YouTube นะ
ครับ
ผมก็เลยเฮ็ดนำเพิ่น
เออ
อันนี้เขาเจ้าเอื้อนต้นนั่นอิหยังก็คือ
ใส่
ต้นกินกับลาบไหม
โอ้ต้นบักตูม
ต้น เออต้นบักตูมต้นบักตูม
บักตูมญี่ปุ่น
ครับ
ปลูกจักต้นแล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็ปลูกสองต้นนะครับพอได้กินสองต้น
อันนี้มันมันเป็นเป็นเป็นไนเลยตัวเนี่ย
เป็นเป็นหมากครับเป็นหมากมันมันเริ่มจะเป็นหมากแน่แล้ว
เออ เขาก็ไปกล้าได้ตัวเนี่ย
มันมันผมก็บ่จักว่าเพิ่นมันกล้าน้ำหมากน้ำหยังเพราะผมซื้อต้นมาเลยนะ
ครับ
บ่บ่รู้จักว่าเป็นอันนี้ก็ต้นบักฮุ้ง ฮุ้งแขกดำ
เออ
แขกดำกำลังที่ร่องต้นก็จับดอกเนี่ย ครับ อันนี้ก็หลายหลายต้นพ่นที่ตัดออกอยู่นี่นี่เด้มันจะมีต้นบักพริก
อะไร
ต้นบักพริกนี่เด้ต้นบักพริกอยู่นำนี่เด้
เออ
ครับ อันนี้นี่นี่แต่เขาว่าก็หลายต้นบ่ดี ที่ตัดออกอยู่ได้บุ แนวผู้รู้เพิ่นว่า
ต้น ต้นต้นสักอย่างสักท้อง
ต้นสัก สักท่องครับสักท่อง
เออ
แนวเจ้าของหัวตะปลูกเนาะบ่รู้จัก
ครับ
อย่างนี้แต่เขาจะว่าให้มันมีต้นเดียวจังดี นี่แหละมีต้นเดียวจังซี่แต่ว่าคันสังเกตว่าคันต้นเดียวมันงามไม่ดีอยู่ อันนี้ก็ ต้น ต้นแค่ ต้นแค่ ไปตู้ต้นแค่มีปนกันอยู่ในนี่แหละครับหาอยู่ในกินคือ ย่างมานี่คือได้กินโลดอันนี้ก็หมาก
เออ
หมากพระอีโฮมอันนี้เริ่มเป็นหมากแล้วนี่
มาจังก่อน
หมากหมากพระอีโฮมอีโฮมบ้านเฮานี่นี่นี่เริ่มเป็นหมากแล้วครับนี่เห็นไหม
เออ
นี่นี่เริ่มเป็นหมากแล้ว เริ่มเป็นหมากแล้วเห็นปะ
โอ
มัน
้
แต่ว่าบวบวบนี่หลายพอละบวบนี่คือน้ำตัวทิพย์ตัวแดน เราปลูกไว้กินเนาะมันขึ้นก็ยังคอยเก็บกินยามมันก็ตายดอก
ครับ
ยามมันก็ตาย
นี่เด้ต้นต้นนี่ต้นยังไง
อันนี้ต้นนี้โฮมเพื่อน
โอ้
ไปโฮมกันต้นต้น นี่พี่น้องกันปลูกไว้มันเป็นหมู่กัน
ครับ
จังว่าเหงาตัว
โอ้คนเป็นหมู่กัน
แม่นว่าแต่มันเหงามันว่ามีหมู่
โอ้ผักอีตูก็มีครับพี่น้อง
เพยตู้นี่หลายเพยตู้มันปนกับหญ้านี่แหละ
ป๊าดอันนี้ตอนนี้เรา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันหมูนี่มันแก่ป่ะล่ะมันแก่มันก็เหี่ยลงไปมันก็เป็นเป็นเกิดมาเป็นเบี้ยไหมนะมันก็ได้กินไปเรื่อย
ครับ
ปลูกทีเดียวแล้วเลย ปลูกทีเดียวแล้วเลย
โอ้ปลูกทีเดียวเราเลย
ครับ
นี่นี่ครับพี่น้องป้าเราปลูกเบิดซุแนวครับ
ครับ มุ้ยไฟเลือด
ได้ผักอีเลย
นี่ไฟเลือดนี่มันก็เริ่มเริ่มขยายแน่น้อย ครับ
เออเป็น
ไฟเลือดนี่ก็พวกสะระแหน่ตัวเปิดหาเอาดอกเปิดหากินเอาก็ยังเปิดหาเฮ็ดเพาะนี่แหละ เนี่ยครับ
โอ้
เนี่ยสะระแหน่
บ่คือบ่ตัดหญ้านะครับเนี่ย
มันมันนี่แหละหัวตะสีว่างนี่แหละครับหัวตะสีมาตัด
โอ้
ครับหัวตะสีมาเริ่มได้ตัดนี่แหละ
ครับ
มองหนึ่งยากอยู่เลยบ่ได้มาถึง
ฟังนี่ก็ยังมีครับมีผักกี่เล็กครับเนี่ย
ครับอันนี้มีขี้เหล็ก ขี้เหล็ก
เออ
ขี้เหล็ก อันนี้ก็กระท่อมน้อยไว้พักไว้ผ่อน
เออเออ
เวลามา ไว้นั่งเรียนไว้นอนเรียน
ครับ สรุปว่าปลูก
ครับ
พืชผักทุกชนิด
กะกะกะบ่แทบทุกชนิดหรอกครับแต่ว่ามันแห่งมีพอได้กินนะมันบ่ทันได้ครบเบิดดอก
ครับ
แต่ว่าก็สิเอาให้มันได้ครบ ครบละไปเสียมันได้ครบละ ปลูกซุแนวละไป
อืม ครับผม
อีหยังเถอะเพิ่นว่ากินกิน กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเพิ่นว่า
โอ้ เป็น
เนาะ
เป็นสุภาษิต
ครับ ครับครับอันนี้ก็ต้นบักข่ามองที่อยู่ในโฮมมันสิบ่ใครงามปานหมู่ก็
ต้นยังก่อน
ต้นมะข่าโมงต้นมะข่าโมง
โอ้
ครับเออยางหน้ายางหน้าเริ่มงามแล้วว่านั่นเบิ่งเถอะครับครับ
โอ้ นี่บ่ เอออย่างหน้าครับพี่
เออยางหน้าเริ่มเริ่มขยายเริ่มงามเนี่ย
อืม เบิ่งสาเบิ่งสาเราครับพี่น้องเอ้ยเป็นตะอ่อนซ่อน
ครับ สา
สาเราครับ
ครับ
เบิ่ง
ครับ
เอามีมีวิธีสิแนะนำพี่น้องจังไดเนี่ย
โอ้ผมก็อยากให้อยากให้อันนี้แหละครับอยากให้ปลูก ปลูกยุบปลูกกินกัน
ครับ
อย่ามันอย่าไปใส่เงินหลายนะฮะจะพอได้ย่างกี่ไรเขาก็ประหยัดไว้ไข่แล้วประหยัดปลูกใกล้ๆนี่แหละ ปลูกมีดินก็ปลูกหน้าบ้านซื้อดินมาถุงถุงสองถุงก็ปลูกกินได้หรอก
ครับ
เขาบ่ต้องไปนั่นหลายนะเขาก็ปลูก พวกที่ว่า สะระแหน่ตะไคร้อีหยังซี่นะครับง่ายๆที่ว่าอยู่ครัวเรือนเฮานะที่ว่าเฮาเก็บใส่เราครัวเรือนเฮานี่แหละ
อืม ครับผม
พวก หอมพวกหยังไปปลูกกินไป
คือบอกไงว่า บอกไงว่าประหยัดต้นทุน
แมนแมนแมนครับแมนไป
แทนที่เขาสิแล่นไปซื้อตลาดเช้าละร้อย
เฮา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 บ่ไปเฮาก็เก็บเอาบริเวณใกล้ๆบ้านเฮาก็ได้ ถ้าเฮาบ่มีก็แต่ที่แรกผมก็ตัดใส่ปีบปลูกผมบ่มีที่แบบนี้นะ
เออ ครับ
ผมก็ตัดปีบแล้วผมก็เอาเอาดินเนี่ยใส่ในปีบใส่ในปีบผมก็ปลูกเลี้ยงกันไว้ เอาไว้กินนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีเวลามาเฮ็ดจังซี่ก็พอได้ย่างมาหายใจแน่หน่อยนะ
ครับ อันนี้นี่ในสวนนี่ปลูกปลูกมาโดนไป
เอ้าก็สิบ่เป็นเป็นเป็นปีปีกล้วยครับร่อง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 หมองเนาะ
อืม
ปีกล้วยดอกก็ปลูก
ปีประมาณปีกว่าๆที่เริ่มเริ่มลงมือปลูกกันเถอะ
ครับปีกล้วยดอก ครับเริ่มลงมือมือปลูกแล้วล่ะ
โอ้ ดอกบวบดอกหยังก็เป็นดอกเป็นหยังไปแล้วครับ
ปีกล้วย ครับ เป็นดอกเป็นแนวมันจะหกนะ
เอามานี่ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับครับ
ที่ ให้ ทีมงานเข้ามาถ่ายทำในสวนครับมานี่
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆเพื่อจะได้เป็นประโยชน์
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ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 
เอาละครับพี่น้องครับขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับช่องของเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ช่องของเฮาแน่ก็แล้วกันครับมื้อนี้ผมเจจันดีไปก่อนครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับสวัสดีครับ